ต่อไปจะเป็นการเชื่อมแบบทำเป็นโปรแกรมเป็น auto นะครับ นะ เรามาที่โหมด auto นะฮะตั้งพารามิเตอร์ ตอนนี้เราตั้งการทำงานไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ capacity นะ heating time เราตั้งไว้ที่ เก้า วิ holding time นี่คือช่วงที่รักษาเวลาไว้กี่วิให้มันซึมลึกให้มันละลายเนี่ยนะฮะแล้วจะตัดให้อัตโนมัติ โดยที่ การใช้งานเนี่ยนะครับ กดปุ่มแค่ครั้งเดียว first click แล้วปล่อยได้เลยนะเพื่อทำงานได้ auto นะ อันนี้ปล่อยมือแล้วนะ เห็นไหม นะตอนนี้เครื่องตัดแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้คือตั้งฟังก์ชัน auto นะครับ ฟังก์ชันนี้จะดีคือว่าการเชื่อมทุกครั้งจะเท่ากันทุกครั้ง เพราะว่า capacity เราตั้งได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะ heating time เราตั้งได้ว่าต้องการกี่วิ แล้ว holding time เนี่ยเราตั้งได้กี่วินะครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมแต่ละครั้งเนี่ยคุณภาพจะเหมือนกัน นะครับ ที่สำคัญคือถ้าเราใช้ลิงแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ช่างเชื่อมที่มีประสบการณ์ทำงานนานๆ skill level ใช้ใครก็ได้นะครับ เพราะว่ากดแค่ปุ่มเดียว แค่เอาคอยเนี่ยมาอยู่ตรงระหว่างงานนั่นเอง กดปุ๊บทำงานได้เลยนะครับ นี่คือประโยชน์ของตัวฟังก์ชัน automatic นะครับ